ตื่นเช้ามานะครับก็สดชื่นกันไปเลยเหมือนเดิมครับเมื่อวานนี้เป็นไงบ้างครับ3ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาถึง2ตัวเลยนะครับแล้วก็จางไป1ตัวนั้นนะครับแต่ในครอบครัวนะครับช่วงกลางเนี่ยอาจจะไม่มาครับแต่ตัวนี้ 10K ที่วางไว้2ตัวนะครับก็มาครบเต็มระบบเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่แหละครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่นะครับที่หน้าทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาวันนี้ครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับก่อนที่ไปรับชมก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากผลงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับพามาที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านวอเตอร์ฟอร์ดครับวันนี้เปิดบ้านด้านแชมร็อกโรเวอร์ครับวอเตอร์ฟอร์ดครับภาคเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้3เกมครับแล้วก็หลุดแพ้ไป2เกมครับล่าสุดครับก็บุกแพ้ดอกเฮด้ามา2-0เลยส่วนทางด้านแชมร็อกโรเวอร์ครับภาคเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้แค่1เกมครับแพ้ไป3เสมอไป1ครับนัดล่าสุดครับก็บุกแพ้กันทางสปาร์ตาปาร์คมาถึง4-1เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์นำยันแชมร็อกโรเวอร์ได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันครับเพราะว่าเจอกันมา5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายทางด้านแชมร็อกโรเวอร์ครับเก็บชัยไปได้ถึง4เกมเลยแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนั่นครับและเจอกันมานัดล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็เป็นฝ่ายด้านแชมร็อกโรเวอร์ครับบุกไปชนะได้ถึง2-1เลยแล้ววันนี้ครับอาจจะเป็นเกมนอกบ้านก็จริงครับแต่ถ้ามองจากเฮดที่เคยเจอมาเนี่ยผมมองว่าคู่นี้ครับเป็นบอลแพ้ทางกันแบบเห็นได้ชัดเลยฟอร์มครับอาจจะไม่ดีครับแต่ว่ามาเจอกันทีไรเนี่ยจะเสร็จทางด้านแชมร็อกโรเวอร์ตลอดครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดแพงหน้าแชมร็อกโรเวอร์ครับเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ครับผมเชื่อว่าแชมร็อกโรเวอร์ครับน่าจะบุกเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ที่แชมร็อกโรเวอร์ได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่หวังด้านดันดาครับวันนี้เปิดบ้านด้านกังเวยูไนเต็ดครับดันดาครับภาคเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้แค่1เกมครับแพ้ไป2เสมอไป2ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าอยู่ในช่วงกลางๆครับล่าสุดครับก็บุกไปเสมอกับโบฮีเมียนมัน1-1เลยส่วนด้านกังเวยูไนเต็ดครับภาคเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้2เกมครับแพ้ไป2เสมอไป1ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าอยู่ในช่วงมาตรฐานครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะลองฟอร์ดทาวมา6-0เลยพี่ครับให้เลือกเชียร์ทางเจ้าบ้านดันดาร์กได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเพราะว่าเจอกันมาทีไรเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับและเจอกันมานัดล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็ฝ่ายด้านกังเวครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง2-0เลยแล้ววันนี้ครับดันดาครับต้องบอกก่อนเลยว่าได้เล่นในถิ่นตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าครับยิ่งเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาก็ทำงานได้ดีครับไม่แพ้ใครมาแล้ว4เกมติดครับแตกต่างด้านกังเวครับเกมในบ้านอาจจะดูดีครับแต่ว่ารับบทเป็นเกมเยือนทีไรเนี่ยยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าดันดาครับเต็มที่เนี่ยอาจจะเสมอครับดีไม่ดีเนี่ยอาจมีสไปพลิกชนะได้เลยวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ดันดักได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่หวังด้านด็อกเฮด้าครับวันนี้เปิดบ้านด้านโบฮีเมียนครับด็อกเฮด้าครับภาคเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้3เกมครับแพ้ไป1เสมอไป1ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าอยู่ในช่วงมั่นใจเลยนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านเสมอวอนฟอร์ดมา1-1เลยส่วนด้านโบฮีเมียนครับภาคเกมหลังสุดเก็บชัยไปได้แค่1เกมครับเสมอไป2หลุดแพ้ไป2ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าอยู่ในช่วงกลางๆครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอกับดันดักมา1-1เลยคุณครับให้เลือกเชียร์เป็นเจ้าบ้านด็อกเฮด้าได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าด็อกเฮด้าเนี่ยฟอร์มในบ้านถือว่าดูดีมากครับก็5เกมหลังสุดครับยังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยไปได้ถึง3เกมครับแต่ต่างหน้าโบฮีเมียนครับฟอร์มช่วงนี้นะครับถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับก็เกมเยือนเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้ว3เกมติดครับแพ้ไปถึง2เกมเลย